ชุมชนกลุ่มวิถีไทยวิถียองบ้านสันทางหลวงตำบลจันจว้าอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เป็นหนึ่งใน 11 ชุมชนของ 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ที่ทางโครงการสร้างผลิตภัณฑ์บริการสุขภาพที่มีอัตลักษณ์ โดยการดำเนินการของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ จากที่มีการเสนอชุมชนมากกว่า 100 ชุมชน เพื่อให้เป็นต้นแบบที่เป็นได้มากกว่าการท่องเที่ยวในชุมชน ให้เกิดความเข้มแข็งทั้งทางด้านผลิตภัณฑ์ การตลาด และการต่อยอดอาชีพ ที่สำคัญยังเป็นการส่งต่อพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ สามารถต่อการท่องเที่ยวในลักษณะนี้
โครงการนี้เป็นโครงการที่เน้นในการพัฒนาชุมชน เพื่อการพัฒนาท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญถ้าใช้คำนี้หมายถึงอะไร หมายถึงสิ่งที่มันเป็นอัตลักษณ์หรือเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะให้คน ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแต่ทั่วโลกได้รู้จักพื้นที่แห่งนี้ทั้งเชียงรายและภูมิภาคภาคเหนือทั้งเชียงรายพะเยาแพร่น่านที่เป็นโครงการสำคัญตรงนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดึงเอาสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ที่ทำให้ รู้ทั้งการใช้ประโยชน์ รู้ทั้งการได้ความรู้หรือความสุขในการท่องเที่ยวที่จะได้รู้จักสิ่งนี้ว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายและภูมิภาคภาคเหนือค่ะ การทำให้คนสามารถเห็นความสำคัญจากการได้มาสัมผัสจริง ซึ่งอันนี้เรารอถ้าหลังโควิดแล้วสถานการณ์นี้ดีขึ้น โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นและผลักดันให้กลไกของการท่องเที่ยวกลับมาแบบชัดเจนนะคะ
ดังนั้นกิจกรรมแสดงผลิตภัณฑ์บริการเชิงสุขภาพ และประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ MFU for Local Forum 2021 ที่จัดขึ้น เสมือนการเดินหน้าโครงการว่าได้ดำเนินการดึงเอาอัตลักษณ์ของชุมชนออกมา ส่วนที่เหลือคือการต่อยอดในด้านอื่นๆ ทั้งชาวชุมชน และสร้างการตลาด เพื่อดึงให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวอีกครั้ง โดยให้นักศึกษาเข้าไปมีส่วนร่วม และในช่วงที่มีคนตกงานมากก็จะทำให้นักศึกษาสามารถนำการพัฒนาที่เป็นการต่อยอดเพื่อสร้างอาชีพในชุมชนนั้นๆได้
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มตั้งไข่นะคะ ซึ่งต่อไปต้องวิ่งแล้วใช่ไหมคะ ก็อย่างที่ได้เรียนว่า MFII จริงๆ แล้วเป็นหน่วยงานที่พัฒนาตัวผู้ประกอบการนะคะ เรามีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่าบ่มเพาะธุรกิจนะคะ ดังนั้นชุมชนทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในโครงการแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเลือกชุมชนที่มีศักยภาพในการที่มาบ่มเพาะธุรกิจต่อเนื่องนะคะ ซึ่งการบ่มเพาะธุรกิจเนี่ยจะเป็นการทำให้เขาได้รันธุรกิจอย่างน้อย 1-3 ปีนะคะตามศักยภาพของชุมชน ดังนั้นชุมชนทั้งหลายเนี่ยจะไม่ถูก ปล่อยให้ยืนเดียวดายนะคะ ก็ MFWI ก็จะเป็นหน่วยงานที่ทำให้เขาได้เดิน และท้ายที่สุดพอเดินเก่งแล้วก็วิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จึงเป็นสิ่งที่ประจวบกับการเตรียมการเปิดการท่องเที่ยวอีกครั้ง หลังจากที่ทุกคนทุกสาขาอาชีพกระทบกับเศรษฐกิจโควิด-19 เพราะเมื่อนักท่องเที่ยวกลับมาเยือน ชุมชนทั้ง 11 ชุมชนต้นแบบ จะพบกับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่จะได้ดึงออกมาต่อยอดจนเป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องสำอางจากสมุนไพร
เราอยากจะสร้างชุมชนท่องเที่ยวของเชียงรายเนี่ยให้มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เลยครับ เท่าที่สังเกตก็คือเราเห็นว่านักท่องเที่ยวมีเยอะ แต่ว่ามาเที่ยวแล้วก็ไปไม่ได้ทิ้ง เราอยากให้สร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็มีความประทับใจแล้วก็กลับมาเที่ยวอีกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราสังเกตเห็นว่าผลิตภัณฑ์ OTOP ของชุมชนของแต่ละจังหวัดเนี่ยจะทำคล้ายๆกันเลียนแบบกันไปหมดทำให้แต่ละตำบลผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่มีความแตกต่างเลยนะครับ จึงเป็นที่มาว่าเราอยากจะสร้างสรรค์ชุมชนท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวมีความประทับใจ แล้วก็สร้างนวัตกรรม สร้างผลิตภัณฑ์ สร้างรูปแบบการบริการ สร้างเส้นทางการท่องเที่ยว ให้แต่ละชุมชนเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแตกต่างกันไม่ได้ซ้ำกัน โดยอาศัยภูมิปัญญาที่แต่ละชุมชนมีครับ
ส่วนชุมชนที่ได้เข้าร่วมนั้นมีจังหวัดเชียงราย 5 ชุมชน พะเยา 2 ชุมชน แพร่ 2 ชุมชน และจังหวัดน่าน 2 ชุมชน ภูดิกิติสถาพร ข่าวก้าวไกรนิวส์ รายงาน